สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเบิ่งความแห้งแล้งนะครับ ความแห้งแล้งระหว่าง ตอนนี้ก็อยู่ที่พิกัดเนาะ ตำบลแขมนะครับ ตำบลแขม อำเภออุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษนะครับ อยู่ที่ ทุ่งนากว้างๆ ของตาพลเองนี่แหละนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ตั้งแต่พู้นล่ะ ตั้งแต่เดือน พฤษภาคมเนาะ วันที่ 27 นะครับ วันที่ 27 พฤษภาคมนี่ เป็นบุญบั้งไฟเนาะ บุญบั้งไฟของ อบต. แขมนะครับ มื้อนั้นก็รู้สึกว่าฝนตก โอ้ เละเทะเลยนะครับ ฝนตกมาอย่างแฮงเลยนะครับ มื้อนั้น แฮงอย่างขนาด หลังจากมื้อนั้นมานะครับ หลังจากบุญบั้งไฟเสร็จสิ้นเรียบร้อย ยาวเลยครับ ทีนี้ยาวมาเลยนะครับ ฝนบ่มีตกเลยนะครับ อย่างตกมาก็นิดๆ หน่อยๆ พอข้าวบ่ตายหยังประมาณนี้นะ พอข้าวบ่ตาย บัดนี้ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย มื้อนี้วันที่ 5 แล้วนะครับ วันที่ 5 สิงหาคม 2568 แล้ว คิดเบิ่งกันนะครับ ตั้งแต่ 27 พฤษภาคม ยาวมาเลยนะครับ พฤษภา โอ้ แย่เลยนะครับ เป็นสภาพแบบนี้เลยนะครับ บางคนก็ ตัดข้าว ตัดบ่แม่นจั่งใดเด้ ตัดเพื่อจะให้มันป่งขึ้นมาใหม่เนาะ ถ้าแม่นว่าเฮาบ่ตัดนี่ก็ โอ้ย จักสิว่าจั่งใด หญ้ามันก็หลายเนาะ เพราะว่าหนึ่งอะ การเฮ็ดนานี่คือ คันเฮาฉีดยาบ่ได้ หรือว่าคุมหญ้าบ่ได้นี่ ผลที่ตามมาก็คือหญ้านะครับ หญ้าขึ้นมาตึ้มเลยทีนี้นะครับ แต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ ถ้ามันขึ้นมาแล้วก็ แต่ว่าบางคนนี่บ่ตัดเด้ บางคนเพิ่นก็จะบ่ตัด เพิ่นก็จะฉีดยาเลยเด้ โดยการฉีดยาเลยล่ะ นี่ที่แนมเห็นแดงๆ นี่บ่แม่นหยังเด้ นี่หญ้าคักๆ เลยครับ แต่ว่าถ้าแม่นฟ้าปีใดฟ้าฝนดีมันก็จะบ่เกิดขึ้นแบบนี้ไง แต่ว่าปีนี้นี่ฝนมันแล้งนะครับแล้งเกินไปแล้วก็เฮ็ดให้หญ้าขึ้นหลาย บางคนก็สิใช้จะใช้วิธีตัดเนาะตัดแล้วก็ค่อยฉีด แต่บางคนก็บ่ตัดได้ฉีดเลยนะครับฉีดเลยเพราะว่าส่วนหนึ่งมันก็เป็นการประหยัดงบประมาณเนาะประหยัดงบประมาณไปส่วนหนึ่งก็เลยเอามาฉีดเบิ่งส่วน ถามว่ามันได้ผลบ่ในกรณีอย่างแบบนี้เนาะอย่างเราฉีดอยู่จั่งซี้นี่ก็คือถ้ามันว่าบ่มีน้ำแล้วนะครับบ่มีน้ำแล้วเฮ็ดหยังมันก็ มันลำบากไปหมดอะถ้าว่าบ่มีน้ำแล้วนะครับเพราะว่าการที่เฮ็ดเกษตรนี่เนาะ ก็บอกเลยว่าการที่เฮ็ดเกษตรนี่ถ้าเรามีน้ำนี่เราก็ชนะไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการเฮ็ดเกษตรหยังก็ตามช่างนะครับ น้ำมาเป็นปัจจัยแรกเลยนะครับมาเป็นลำดับหนึ่งเลยครับมีน้ำเฮ็ดเกษตรจั่งใดจั่งใดก็ดีไปหมดนะครับ อย่างแปลงนี้นะครับอย่างแปลงนี้ที่มองเห็นอยู่นี่น้ำบ่แม่นน้ำจั่งใดเดะนี่ บ่แม่นฟ้าฝนลงมาเดะครับ <laughs> ว่าเป็นน้ำสูบนะครับสูบจาก หนองสระนะครับสูบจากหนองสระนี่ปล่อยมาจั่งซี้น่ะเพราะว่าคันเราบ่สูบมันก็ จักสิว่าจั่งใดเนาะคันเราบ่สูบมันก็โอกาสที่ ข้าวมันจะตายก็สูงนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นต้องสูบล่ะถึงว่าน้ำหนองเราจะมีน้อยหรือหลายก็ตามช่างล่ะเพราะว่าเราต้องสูบไปก่อนนะครับเพราะว่าเพื่อจะให้มันสมดุลกันเนาะเพื่อข้าวเราจะได้งามแล้วก็งอกเงยขึ้นมาจักหน่อยหนึ่งนะครับ ส่วนงานนี้นะครับส่วนงานนี้นี่บ่ได้ปลูกข้าวเดะบัดนี้บ่ได้ดำนาบ่ได้ปลูกข้าวเดะ เพราะว่าตาพลว่าจะเอาอันนั้น เอาหญ้ามาปลูกนะครับปลูกหญ้าให้งัวแหน่ก็เลยทีนี้มันก็เป็นทางผ่านเนาะเป็นทางผ่านตรงนี้เราก็ปล่อยน้ำมาก็เฮ็ดให้น้ำมันมาหงอยู่งานนี้นำเอาก็บ่เป็นหยังอานิสงส์ไปนะครับส่วนการสูบน้ำนะครับการสูบน้ำนี่ตรงนี้ตาพลใช้เครื่องพญานาคเลยนะครับใช้เครื่องพญานาคสูบ เพราะว่าหนองนี่ก็เป็น น้ำเล็กน้อยเนาะหนองเล็กน้อยแต่ว่าน้ำมัน อยู่ ก็เลย เครื่องสูบนะครับใช้เครื่อง พญานาคสูบปั๊มขึ้นมานะครับ ครับตั้งแต่ เปิด หนองโอ้ยสวยงาม จากการหว่านข้าวไว้ก็เขาได้ ที่3ไร่นะครับ3ไร่นี่ก็โอ้ยใช้น้ำ2-3 นาทีนะครับมาเลยนะครับ เอาเดี๋ยว เรามาเบิ่งก่อนนะครับว่าส่วน น้ำที่เราสูบไปนะครับสูบไปได้หลาย เครื่องพญานาคใหญ่นะครับ ว่าางนะครับ เขาถามไปงานคุณเลยนะครับ งานนี่แต่ละงานนี่ก็อยู่ประมาณ ไร่กว่าๆหมู่นี้อยู่นี่นะครับสูบใส่โอ้เพื่อสิเต็มเนาะมันบ่คือหน้าฝนเด้ เพราะว่าหน้าฝนนี่เฮาใส่จักประมาณหน่อยหนึ่งมันก็ ฝนมาจักหน่อยมันก็มีเนาะมันก็มีเต็มแต่ว่าน้ำสูบนี่สูบไปตั้งโดนตั้งนานก็บ่ได้พออิหยังนี่ครับใช้เวลาโดนนะครับเพื่อสิเต็มแต่ละงานนะครับคือกับน้ำฝนมันต่างกันหลายอยู่นะครับ หลายอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ เพื่อมันจะเต็มแต่ละงานเนาะเพื่อจะเต็มแต่ละงานนี่ก็โอ้หลายอยู่นะครับ พอเขาชื้นๆจักหน่อยหนึ่งก็เอาดอกนะครับ นี่คือวิธีการเฮ็ดนานะครับ การเฮ็ดนาในช่วงของ ฝนแล้งเนาะในช่วงฝนแล้งฝนแล้งมานี่เราก็ต้องมาทำการแก้ไขก่อนล่ะว่าเราสิเฮ็ดอิหยังจั่งใดเนาะเพราะว่าหนึ่งล่ะในการใช้น้ำเราก็มีน้ำอยู่ เป็นหนองน้ำเนาะเป็นหนองน้ำที่ตาพล ขุดไว้ล่ะเบิ่งลักษณะการตอนนี้ก็บกอย่างคักแล้วนะครับ แต่ว่าบางคนก็คันแม่นบ่มีหนองนี่เนาะคันบ่มีหนองนี่ก็ต้องปล่อยไปมัน จั่งใดล่ะแบบว่ามันก็ตามยถากรรมเนาะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็การเฮ็ดนาชีวิตของคนชาวนาก็รู้นะครับว่าฝาก เพราะว่าเราเฮ็ดนาปีนี่คือการจะต้องฝาก ความหวังไว้กับฟ้าฝนเนาะปีใดฟ้าฝนดีก็โอ้ยคักแรงนะครับได้ปั้นกระแทกันอย่างคักล่ะ น้ำมาหลายขาดแต่ปีนี้แย่แน่นะครับปีนี้แย่แน่ต้องสูบน้ำจากหนองบกแบบนี้เลยนะครับแห้งเอิดเติดละที่นี่จับปลากันเลยล่ะนะครับเพราะว่าฝนบ่มานะครับ วันมื้อนี้ก็ ถ้าแม่นฮอดวันที่ประมาณวันที่15เนาะวันที่15สิงหานี่คันแม่นฝนบ่มานี่ก็คือโอ้หนักเลยนะครับ หนักเลยชาวนาแถวตำบลแขมนี่แถว อุทุมพรบ้านตาพลนี่ล่ะ นะครับ แต่นี่บ่ได้หมายความว่าอันทางกว้างๆที่เป็นหมู่บ้านอื่นตำบลอื่นเพิ่นอาจจะดีก็ได้เดะ แต่ในบริเวณที่เว้านี่คือบริเวณบ้านของตาพลเนาะอันของเขตตำบลแขมนี่ล่ะ แต่ว่าบางหม้องบางบ่อนมันก็ถ้าแม่นเป็นนาลุ่มถ้าแม่นเป็นนาลุ่มก็จะดูดีแหน่เดะมันจะดูดีแหน่มันจะมีน้ำมันจะมีน้ำขังช่วงห่วงก่อนๆเนาะห่วงก่อนๆตั้งแต่ช่วงพู้นล่ะช่วงบุญบั้งไฟมาพู้นน่ะมันก็จะไคแหน่แต่ในห่วงที่ตอนนี้เนาะตอนนี้นี่ผู้ใดอยู่ในเป็นโพนแหน่นาบ่โล่งนาเนินๆแหน่เรียบร้อยเลยนะครับแดงไว้เป็นแบบนี้ล่ะนี่ แดงแดงเข้าไปนะครับแห้งเหี่ยวไปเลยนะครับเป็นลักษณะนี้เลยนะครับเพราะว่าฝนบ่มานะครับลางเทื่อก็มาหยอดๆให้จักหน่อยพอมันบ่ตายนะครับก็พอได้มีชีวิตชีวาขึ้นไปอีกจักหน่อยรอฝนปีนี้น้ำบ่ทันท่วมจักเทื่อเลยนะครับน้ำบ่มีเลยน้ำแห้งเอิดเติดเลยนะครับนี่ล่ะเป็นลักษณะนี้เลยข้าวที่พี่น้องเราหลายๆคนล่ะบอกว่าหลายๆคนนะครับจะเป็นแบบนี้ลักษณะนี้หมดคนนะโลดจักสิว่าแนวใดเนาะเบิ่งไปกว้างๆทางพู้นก็คือกันเหมือนกับแดงไปเบิดแล้วทางพู้นนะครับเพราะว่า เพราะว่ามันบ่มีฝนนะครับ เพราะว่าน้ำเฮาสิมาสูบใส่ก็บ่มีแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าเฮาบ่มีหนองใหญ่ นี่ก็เป็นแบบนี้ไปหมดสู่เจ้าหั้นล่ะนะครับ แต่ว่าในกรณีผู้ใดมีนาโล่งๆแหน่จักหน่อยก็จะดูดีแหน่จักหน่อยเนาะ มันก็บ่ถึงกับขนาดแดงขนาดนี้หรอก แต่ว่าแดงขนาดนี้ถ้าฝนบ่มาในช่วงระหว่างเดือนสิงหานี่ล่ะ ประมาณกลางๆเดือนนี่นะครับ ก็หนักกว่านี้อยู่แล้วล่ะนะครับ เอานี่ก็สู้กันไปเนาะ ชีวิตของชาวนาเนาะ ชีวิตชาวนาเฮานะครับ ก็ต้องต่อสู้กันไปเรื่อยๆล่ะนะครับ ผู้ที่ตัดก็ตัดไปเนาะ ตัดแล้วก็เอาหญ้าไปให้งัวนะครับ เอาหญ้าไปให้งัวไปนะครับ เพราะว่างัวควายก็ต้องกินเนาะ อันดีกว่าสิตัดทิ้งไปเลย บางคนก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ แต่บางคนก็ตัดเอาหญ้าไปให้งัว เป็นประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ล่ะ ตกความแห้งแล้งเนาะ ปีนี้ก็บ่มีฝนเทียมเด้ ฝนเทียมก็บ่มีนะครับ ก็ปล่อยให้มันแห้ง บ่ฮู้ว่าที่อื่นบ่อนอื่นเนาะ สภาพพื้นที่ของที่อื่นเพิ่นจะฝนดีคือ หรือฝนดีฝนแล้งคืออย่างบ้านตาพลนี่บ่ก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่าก็ส่วนมากตาพลก็คิดว่าน่าจะแล้งคือกันหมดนี่ล่ะเนาะ ก็ตามนี้นะครับ มื้อนี้เอาบรรยากาศความแห้งแล้งมาให้เบิ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ นี่คือการสูบน้ำนะครับ ว่าสูบน้ำนี่ก็เฮาใช้ท่อพญานาคเนาะ ท่อพญานาคที่เฮาใช้นี่ก็คือใช้พ่วงกับรถไถนะครับ จริงๆ แล้วถ้าแม่นเฮามีหนองน้ำเนาะ ส่วนมากอะหลายคนก็จะบ่ค่อยมีหนองน้ำกันเด้ แต่ว่าหนองน้ำตรงนี้ก็เป็นหนองน้ำที่ตาพลขุดไว้เนาะ ขุดไว้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะได้ทำการเกษตร บ่ว่าสิเป็นการเพาะปลูก หรือว่าการเฮ็ดนาอิหยังต่างๆ นี่ล่ะนะครับ ใช้ได้หมดทุกอย่างนั่นล่ะ ทีนี้ปีนี้นะครับ ปีนี้มันก็แล้งครับ เลยต้องได้สูบน้ำ โอ้ บกไปหลายเลยนะครับนี่ <laughs> บกไปหลายเนี่ย เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็นาอยู่นี่มัน 5 ไร่ 5 ไร่นี่รวมกับที่เป็นหนองนำเด้นะครับ ก็ส่วนที่เหลือก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 3 ไร่ 3 ไร่เศษๆ นี่แหละ เพราะว่าหนองนี่ก็มีความกว้างยาวอยู่ที่ประมาณ โอ้ เป็นประมาณเกือบถึง 2 ไร่อยู่เด้อนี่นะครับ ประมาณ 2 ไร่พู้นแหละนะครับ ก็พอได้น้ำในส่วนหนึ่งที่มาสูบใส่ในส่วนของข้าวนะครับ ข้าวที่บ่นี่ล่ะ มันบ่มีน้ำเนาะ ปีนี้มันแล้งแฮงนะครับ ปีนี้มันแล้งแฮงก็เลยได้สูบน้ำใส่นี่จำนวนนี้ละนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆ เพื่อฝนมันจะมาเนาะ ฝนจะมาเฮาก็สามารถที่จะ อย่างน้อยๆ ข้าวมันก็จะได้คืนแหน่ตั๊วเนาะ มันก็ได้มันสดชื่นขึ้นมาแหน่จักหน่อยนะครับ รอฝนไปนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของชาวนาเนาะ ความลำบากของชาวนาครับ เพื่อจะได้ข้าวมาแต่ละเมล็ด โอ้ ใช้เวลานะครับ ใช้เวลาหลาย แล้วก็อีก นี่เป็นการความลำบากของชาวนาเนาะ เพราะว่าต้นข้าวเฮาสิหว่านไป บ่ว่ามันจะไปเกิดต้นหยังต้นหยังอะเนาะ เพราะว่ามันความแห้งแล้งมันมาถึงนะครับ มันบ่แม่นมีแต่ข้าว มีทั้งต้นหญ้าต้นหยังสารพัดนะครับ ด่างหนองเฮาก็บกไปหลายแล้วล่ะนะครับ บกไปเยอะเลย ได้จับปลาเลยล่ะปีนี้นะครับ ถ้าแม่นฝนบ่มานี่ก็ โอ้ ก็สิคักอยู่ น้ำหนองนี่ก็แห้งไปเลยแหละนะครับ